คณะกรรมาธิการยกร่าง นะครับซึ่งจะมาทั้งส่วนสนช.รัฐบาลและก็สปช.นั้น ท้ายที่สุดนั้นนะครับจะมีการตัดสินใจกันอย่างไร แต่ว่าการร่างรัฐธรรมนูญปี 2558 ที่ผมเรียนกับท่านทั้งหลายฟัง นะครับช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานั้นมันถูกล็อกด้วยรัฐธรรมนูญนะครับฉบับชั่วคราวปี 2557 พูดง่ายๆว่ารัฐธรรมนูญชั่วคราวปี 57 ล็อกสเปคให้ รัฐธรรมนูญปี 2558 ฉบับถาวรเนี่ยชั่วคราวนี่ล็อกถาวร ให้ปฏิบัติตาม ถ้าถาวรเนี่ยนะครับร่างมาแล้วขัดต่อชั่วคราว ไม่สามารถประกาศใช้ได้ เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าพวกพี่น้องตั้งแต่บ้านเลขที่111บ้านเลขที่109และรวมกระทั่ง308ที่จะเป็นอนาคตนั้น ที่จะตาม111กับ109ไปนั้น ให้ทำใจ นะครับถ้าเข้าสู่กระบวนการถอดถอนตัดสิทธิทางการเมือง5 ปีนั้น โทษ5 ปีคือโทษตลอดชีวิตนะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันล็อกด้วยมาตรา35ที่ผมบอกว่าบรรดาสปช.ร้อนวิชาบางคนมันจะต้องกันพันตำรวจโททักษิณให้ได้ผมบอกคุณไม่ต้องมาประกาศแล้วครับเขาล็อกไว้ก่อนที่คุณจะมาอย่ามาพูดเอาดีใส่ตัวเลยนะครับไปกับคณะตัวเองเนี่ย แต่ว่าเอาเถอะครับว่า จะอย่างไรก็ตามเถอะนะครับปลายทางก็ยังเป็นเรื่องที่เราจะต้องเดินกันต่อไปคือยังจะต้องมีชีวิตนะครับที่จะต้องคิดอ่าน นะครับวางแผนแก้ไขกัน นะครับว่าถ้ากติกากันแบบนี้แล้วจะว่ากันยังไง ก็ไม่มีปัญหาอีกนะครับเพราะผมก็เชื่อว่าเนี่ยนะครับ พวกเราเองที่คิดว่าเหลือๆเนี่ยนะครับรอดๆกันผมยังบอกกันณัฐวุฒิอย่าคิดว่าจะรอดนะไม่มีชื่อในไม่ได้มีชื่อ111ไม่มีชื่อ109ไม่มีชื่อ308แต่คงจะมีชื่อที่ไหนถ้าแข่งแหละให้สบายใจได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราเองก็ให้ทำใจให้สบายและคิดว่าประชากรของประเทศไทยนั้นมันมี64กว่าล้านคน นะครับและมีคนสนใจการเมืองนะครับที่เราจะคัดคนดีมีคุณภาพในวันข้างหน้า นะครับก็ไม่ใช่เรื่องเป็นเรื่องที่ยากอะไร นะครับ แต่เอากันเป็นว่า ทิศทางที่มันน่าสนใจก็คือว่าในพิมพ์เขียวของ สำนักงานปลัด กระทรวงกลาโหมนั้น บางเรื่องเนี่ยนะครับที่เขาไปฟังข้อเสนอแล้วก็ถูกส่งกลับมานะครับที่สปช.นั้น เช่น รูปแบบรัฐสภาถูกเสนอ2รูปแบบเช่น รูปแบบเลือกตั้งนายกโดยตรงด้วยการเลือกนายกจาก รายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้ง นะครับเป็นสมาชิกรัฐสภาในคราวเดียวกัน ข้อดีคือหัวหน้าฝ่ายบริหารมีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยและเพิ่มอำนาจต่อรองทางการเมืองให้แก่นายกที่จะกำหนดนโยบายต่างๆได้อย่างอิสระจากรัฐสภาและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพส่วนข้อเสียหากสสสวส่วนใหญ่เป็นพรรคฝ่ายค้านทำให้เป็นปัญหาต่อการประสานงานและองค์กรอิสระที่ทำหน้าที่ตรวจสอบนายกต้องมีอย่างประสิทธิภาพ คือประเด็นนี้นะครับน่าสนใจ ข้อเสนอเรื่องการเลือกตั้งนายกโดยตรงนั้น มันถูกตีนะครับถูกตีตกและไม่มีใครกล้าคิด สู่ระบอบประธานาธิบดี นะครับโดยยกกรณีของประเทศสหรัฐอเมริกา ทั้งที่นะครับประเทศเราเป็นระบบรัฐสภา เพราะฉะนั้นการเลือกนายกโดยตรงนั้นมันก็ไม่เหมือนกับระบบประธานาธิบดี ทั้งที่ในการเลือกตั้งส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นอบต.อบจ.เทศบาล นั่นก็เลือกตั้งนายกโดยตรง ถ้าบอกว่าเลือกตั้งโดยตรงเนี่ยนะครับเป็นระบอบประธานาธิบดี นะครับทั้งอบต.อบจ.เทศบาลนั้น ก็ใช้ระบอบประธานาธิบดีมานานแล้วถ้าเพียงบอกว่าถ้าเลือกตั้งโดยตรง ผมเองเนี่ยนะครับก็เห็นว่านี่เป็นสิ่งที่คนไทยยังไม่ได้ลองที และก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับเรื่องการใช้จ่ายในการงบประมาณการจัดการเลือกตั้งให้เลือกวันเดียวกับการเลือกสสนะครับ ถ้าจะมีสสยังสองระบบก็ เขตบัญชีรายชื่อนะครับก็นี่เข้าไปบัญชีคูหาเลือกผู้แทน และก็อีกบัตรหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเลือก นายกรัฐมนตรีโดยตรง ไม่ยากครับ คือพูดง่ายๆว่าเข้าคูหาเนี่ยนะครับก็ได้ครบทั้งสส และได้ตัวนายกรัฐมนตรี ส่วนข้อสงสัยว่า ถ้า ตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับเป็นคนละพวกกับสมาชิกสภานี่ก็ยากอีกครับ เพราะว่านายกรัฐมนตรีนั้นผมเข้าใจว่าต้องเป็นหัวหน้าพรรคการเมือง โดดๆมาเลยเนี่ยนะครับยกเว้นว่าปรากฏการณ์เป็นความมหัศจรรย์ ประชาชนได้เทคะแนนเสียงให้โดยไม่สนใจว่าใครจะเป็นสมาชิก นะครับรัฐสภาหรือใครจะเป็นสสใครจะเป็นสวนะครับถ้าสววันนั้นยังมีการเลือกตั้งกันอะไรกันนี่นะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันก็มีกระบวนการมีรูปแบบที่ต้องปรับเข้ากัน แต่มันก็เป็นเรื่องที่ดีว่า คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นได้ถูกกำหนดโดยประชาชน นะครับส่วนที่บอกว่าอำนาจ นะครับจะได้มีมากขึ้นเป็นอิสระมากขึ้นอันนี้ยิ่งเป็นปัญหาใหญ่ ไอ้ที่เป็นอยู่นะครับในอดีตนะครับก่อนการยึดอำนาจนั้นก็ปางตายแล้ว อำนาจนี้นะครับพูดได้ว่าเหนื่อยยากลำบาก เพราะว่า มันถูกล็อกด้วยองค์กรอิสระที่เราเล่าเมื่อตะกี้นี้นะครับว่า ท้ายที่สุดเพียงแค่หนังสือเตือน2ฉบับ จากปปช.เนี่ย แล้ว นายกรัฐมนตรีขนาดนั้นเขาตั้งคณะกรรมการขึ้นไปตรวจสอบแล้ว แต่ยังไม่หนำใจ คือปปชเนี่ยครับต้องสั่งให้หยุด มีมติและสั่งหยุดเลย แล้วนายกไม่หยุดเนี่ยนะครับไอ้นั่นที่เป็นปัญหาไอ้นี่เป็นหนังสือเตือนเขาก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ แล้วก็พอจะเล่นงานเขาก็บอกไม่ระงับยับยั้ง นั่นก็แสดงว่าหนังสือเตือน นะครับคือเป็นการขุดบ่อรอบลา นะครับถ้าเลิกก็ผิดเพราะแถลงแล้วไม่ทำเอาไม่เลิกแสดงว่าไม่ฟังไม่ระงับยับยั้ง คนที่เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนั้น ถ้ามาเจอแบบนี้เนี่ยตายแหงแก่ ซ้ายก็ตายขวาก็ตาย นะครับ คือถ้าไปตามปปชประชาชนนี่นะครับพูดง่ายๆว่าเขาก็มาต่อว่า และขณะเดียวกันนั้นนะครับถ้าเจอนายกที่เก๋าสักหน่อยเขาเกมการเมือง ก็บอกชาวนาในขณะนั้นว่าทำไม่ได้แล้วต้องยุติการจำนำข้าว นะครับชาวนานี่นะครับกำลังเกี่ยวข้าวบอกเลิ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 กทำไม่ได้ นะครับถ้าปปชไม่อนุญาต ถ้าวันนั้นเนี่ยนะครับนางสาวยิ่งลักษณ์เขาเป็นนักการเมืองแบบเขี้ยวลากดินเนี่ยนะครับ เอาสิเอาอย่างนี้ใช่ไหมปปชต้องการไหม นะครับที่บอกว่าเตือนพวกนี่เลยครับหยุดเลย เบรกกระทันหันสั่งหยุดหมด ขึ้นป้ายปปชห้ามปปชเตือน ชาวบ้านถามว่าเขาไปไหนล่ะครับเขามาทำเนียบไม่ใช่เขาจะไปหนามบินน้ำ เขาจะไปที่ปปช เห็นไหมครับ แต่เพราะว่านางสาวยิ่งลักษณ์เขาไม่เล่นการเมืองไง พอไม่เล่นการเมืองเขาก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ แล้วก็กลายเป็นโชคร้ายว่าไอ้หนังสือสองฉบับนะครับจดหมายสองฉบับนั้นเนี่ย กลายเป็นเหตุให้ถูกถอดถอนทั้งที่การสอบสวนว่ากระทำผิดขั้นตอนไหน นะครับก็ยังไม่ได้มีการกระทำที่แล้วเสร็จ แล้วก็ยังระบุอีกยังไม่พบการกระทำการทุจริตโดยตรงและวันนี้ก็ถอดถอนเขาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่บอกว่าอำนาจหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีนั้นที่เขาควรจะมีนะ ปัญหาว่ามีแล้วเนี่ยนะครับต้องอยู่ภายใต้9คนนี้หรือเปล่า นะครับหรือแม้กระทั่งว่า ต้องอยู่เนี่ยนะครับ ภายใต้9คนในศาลรัฐธรรมนูญ3คนผู้ตรวจการนะครับ5คนกกต.หรือกรรมการสิทธิ์ สภาพการแบบนี้นะครับที่เราเห็นก็เห็นว่า เราควรจะปฏิรูปเพราะว่าในวันข้างหน้าเนี่ย นะครับเราไม่รู้ว่าใครจะมาทำหน้าที่ฝ่ายบริหารเพราะฉะนั้นเขียนกติกาไว้ดีๆก็แล้วกัน เพราะเหมือนปี50เนี่ยเขียนไปเขียนมาก็กันพวกเดียวตัวเองไป ก็ตอนแรกเนี่ยครับเขียนจะกัน นะครับเขียนจะกันอีกฝ่ายหนึ่ง แต่เขียนไปเขียนมาเนี่ยปรากฏว่าพอจะเข้าได้เข้าเข็มของอีกฝ่ายหนึ่งดันไปล็อกเจอพวกเดียวกันเองครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นก็คิดอ่านกันเหมือนกันว่า ในวันที่ นะครับถ้าคิดอ่านว่าตัวเองเป็นรัฐบาล ก็จงคิดอ่านในวันที่ตัวเองเป็นฝ่ายค้านด้วย ถ้าคิดอ่านว่าตัวเองเป็นฝ่ายค้าน ก็คิดอ่านในวันที่ตัวเองเป็นรัฐบาลด้วย เพราะว่าบางเรื่องบางราวบางสถานการณ์นั้น มันกลายเป็นเรื่องโอละพ่อเลยเขียนล็อกตัวเองไว้ นะครับอย่างไม่คาดคิดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมือที่จะมีการเขียนรัฐธรรมนูญนั้นผมเองก็ยังแลเห็นว่าเป็นมือเดิม นะครับที่เขียนมาตั้งแต่ปี34ปี40ปี50นะครับพี่น้องอย่าได้ไปวิตกเหมือนกับลุงชัยว่าไม่ทัน6 เดือนน้อยไป นะครับไม่น้อยแล้วครับ คือลุงชัยแกก็มีอารมณ์ขันของแกนะครับเป็นประธานสภามีไหวพริบมีปฏิภาณ นะครับอารมณ์ขันมากมาย นะครับไม่รู้จะแก้ไขปัญหาอะไรในสภาแกก็มีอารมณ์ขันก็มาคลี่คลายแหละ แต่ว่าขั้นตอนต่างๆนะครับตั้งแต่ปฏิรูป11ด้าน มีทุกสิ่งทุกอย่างรออยู่แล้วแค่เติมเต็ม การร่างรัฐธรรมนูญกรรมาธิการยกร่างก็มีบล็อกจากรัฐธรรมนูญชั่วคราวคนเขียนรัฐธรรมนูญชั่วคราวก็คือคนจะมาเขียน รัฐธรรมนูญฉบับถาวรนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างนี้นะครับพูดได้ง่ายว่าสำเร็จรูปกันมาค่อนข้างจะมากแล้ว นะครับแค่อาจจะบีบมะนาวใส่หน่อย นะครับใส่น้ำตาลน้ำปลาว่าไปนะครับขั้นตอนนี้ไม่ได้ใช้เวลาอะไรนาน6 เดือนเหลือเฟือนะครับเพราะฉะนั้นในระหว่างนี้เนี่ยนะครับเราคงจะได้พูดในประเด็นเรื่องพิมพ์เขียวกันอีกหลายวันนะครับวันนี้ก็ถือว่าเอา หอมปากหอมคอในประเด็นนี้ ผมเรียนประเด็นสุดท้ายนะครับก็คือว่า ในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะได้ นัดหมายไปเจอกันนะครับแล้วก็ อย่าได้วิตกกังวลนะครับจากในฝ่ายของทางรัฐเองนะครับแล้วเราก็ไปที่สุวรรณภูมินะครับก็รักษากติกาของ การท่าอากาศยานของสนามบินนะครับเราไปอย่างวินยูชน นะครับที่ ให้ความเคารพ กับผู้จากไปพันเอกดร.อภิวรรณ ไม่เป็นภาระของทางสนามบิน แต่ต่างฝ่ายนะครับต่างได้ทำหน้าที่ และก็ได้ใช้สิทธิ์แสดงความรู้สึกระหว่างกัน นะครับและก็ทางผู้มีอำนาจเองนะครับให้สบายใจได้ว่า งานแสดงความรู้สึกนะครับ ไม่เป็นปัญหา และจะมีประชาชนมาจำนวนมากอย่างแน่นอน เพราะว่าพันเอกดร.อภิวรรณเป็นที่รักของพวกเรานะครับนี่เป็นปรากฏการณ์ที่มันเป็นความเป็นจริงนะครับและนะครับไม่มีสถานการณ์ ที่จะได้แปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะครับถึงขนาดนำพาสู่การขับเคลื่อนเคลื่อนไหวไม่มีเรื่องเหล่านั้นนะครับและครอบครัวก็มีความตั้งใจ นะครับซึ่งก็คาดว่าเนี่ยนะครับ พิธีการทางศาสนาก็ไม่เกินประมาณ7 วันเนี่ยแหละครับ อยู่ในห้วงเวลานี้ ซึ่งเขากำลังมีการหารือตัดสินใจกันอยู่ แต่เอากันเป็นว่านะครับพวกเราทุกคน นะครับให้ ปฏิบัติตนเหมือนเจ้าภาพร่วมนะครับกับภรรยากับลูกของพี่เปียนะครับช่วยกันนะครับไปรับคนรับบรรดาหมู่มิตรพี่น้องนะครับที่มาจากส่วนต่างๆทั้งประเทศนะครับผมเองก็รับโทรศัพท์และรวมกระทั่งพี่น้องทั้งหลายที่ส่งข้อความนะครับผ่านรายการต่างๆกันมานั้น นะครับเราก็รู้ว่าเราจะได้ไปกัน ที่ตั้งแต่วันแรกวันที่สองวันที่สามจนกระทั่งนะครับ วันที่มีการฌาปนกิจ ที่เราจะไปแสดงความไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกอย่างเราก็ต้องปฏิบัติอย่าให้ทุกอย่างมันถูกแปลเป็นเงื่อนไข นะครับมันไม่ใช่เวลานะครับที่เราจะไปทำอย่างนั้นเพราะเวลาขนาดนี้เป็นเรื่องของการไว้อาลัย เป็นเรื่องของการสดุดี นะครับสิ่งที่ นะครับ พี่น้องเราพี่เปียพันเอกดร.อภิวรรณวิริยะชัยนั้น ได้ทำคุณงามความดีนะครับได้เป็นแบบอย่างในการต่อสู้ ไม่ได้เลือกหนทางที่โรยไปด้วยดอกกุหลาบ นะครับกลับเลือกหนทางที่มีขวากหนามมีความยากลำบาก แม้ต้องได้รับชะตากรรมอย่างมากมาย เป็นแบบอย่างที่อนุชนคนรุ่นหลังนะครับจะต้องถือเป็นเยี่ยงอย่าง ในการดำเนินชีวิตว่าการที่อยู่อย่างมีเกียรตินั้นนะครับไม่ว่าเป็นอะไร คุณก็มีเกียรติเพราะเกียรติอยู่ที่การกระทำ วันนี้เนี่ยนะครับเกียรติอันสูงส่ง นะครับในความรู้สึกของพี่น้องของเรานั้นพันเอกดร.พิวันได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบนะครับพรุ่งนี้ 15:20 น.นะครับเราเจอกันที่นั่นนะครับแล้วก็ร่วมประคับประคองนะครับให้เป็นไปได้นะครับด้วย พูดได้ง่ายว่าใครเห็นก็ชื่นชมในความมีวินัยของคนเสื้อแดง แล้วก็วันรุ่งขึ้นวันอาทิตย์ตั้งแต่บ่ายโมงถึง5 โมงเย็นนะครับก็ รดน้ำศพ1 ทุ่มก็สวดพระอภิธรรมนะครับเราก็ไปกันตาม นะครับตามความสะดวกตามในพื้นที่กันนะครับยิ่งมาจำนวนมากเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องปฏิบัติตนให้เห็นว่าเรามีวินัย มากยิ่งขึ้นเท่านั้น ความน่ากลัวของเราอยู่ที่ความมีวินัยนะครับความ ไม่มีวินัยนะครับยิ่งจะสร้างความอ่อนแอ นะครับยิ่งจะเปิดช่องให้ศัตรูเข้ามาทำลายได้ง่ายดายนะครับพรุ่งนี้พบกันนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับพบกันวันพรุ่งนี้ครับ